แวะซื้อ
พนักงานนี้นี่
ก่อน
ไปฟังลำแล้ว
บ่ แม่หนีกับหมูเฮ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
จับ จับไปฟังลำแล้ว
อยู่ในรถเหรอ ข่อยบ่ได้อันนี้เด้อล่ะ
ไปขับรถว่ะ
พ่อใหญ่เติม
โอ้โอ้ น้ำพุงแดงแต่ถึงน้ำพังเหงา
อามออมไปใส่พวกมาหลอกเพลงน้ำหนอก
ว่าในหลอก
นี่ก็หลอกอยู่ไม่ยอมเบิดเบิดดิ
ลองไปไหม ลองใช่ไหม
โอ้ย ใส่ละอีเกินข่อยอยู่ใส่ปะ
ไอเออ
โอ้คือแตกว่ะ
ถอยรองเท้า
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีครับ วันนี้เราจะผ่านป่าช้า เขาเรียกป่าช้าห้วยกากว่างแล้วก็ป่าช้าบ้านน้อยนาดี เป็นป่าช้าที่ผีดุที่สุด
มี นั่นบอก
ตั้งแต่ผม
ไม่เคยเห็นบ่
เรียนมาแล้วก็ขับรถผ่าน ตั้งแต่จีอานรกไม่มีไฟ ระวังไปเด้อเรียนผ่านเมียผมเด้อ นั่งลงข้างล่างเด้อระวังเด้อ
เรามันดึง
เออสิเว่าเรื่องผี เป็นเรื่องที่เรื่องจริงผ่านจอที่ผมเคยพบมาตั้งแต่สมัยผมเป็นวัยรุ่น 13 14 ขับจีอาร์นรกไม่มีไฟ
ไม่เป็นไรวะ
ฮะ
นี่ภาษาอยู่บ่เจ้า
จักปะ เอาคือบ่มีคน เอาสู้ไปใส่น่ะ เขามาเบิ่งไรเนี่ย
กลัวภาษา
เปลี่ยน
ฮัลโหล
เปลี่ยนแล้วเนาะ
ฮัลโหล
หาภาษาภาษา
โอ้ยนี่คอยผ้าไหลสดนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
ยังมือเฉยเลยอีก
ว้า ว้าว้าว้า